สรุปประเด็น แฉคิมซูฮยอนคบหาคิมแซน หก ปีตั้งแต่อายุ สิบห้า ช่องดังเปิดแชทภาพลับกำลังเป็นที่ติดตามของเหล่าแฟนคลับกับกรณีการเสียชีวิตของคิมแซนนักแสดงสาวที่โด่งดัง ตั้งแต่การเป็นนักแสดงเด็ก ซึ่งภายหลังจากการเสียชีวิตนั้นคุณน้าของคิมแซนได้ออกมาเปิดเผยว่าคิมแซนเคยคบกับคิมซูฮยอนซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังของเกาหลี เป็นเวลา หก ปีตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ซึ่งแซนอายุ สิบห้า ปีขณะที่ซูฮอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนจะเลิกรากันไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด คุณน้าของแซนอ้างว่าเรื่องเมาแล้วขับปี สองพันยี่สิบสอง นั้น ต้องจ่ายค่าชดเชย เจ็ดร้อย ล้านวอน ซึ่ง Gold Medalist ที่เป็นต้นสังกัดของทั้งคู่ได้จ่ายเงินช่วยแซนรู้สึกขอบคุณ และคิดว่าจะพยายามหามาคืนให้ได้แต่กลายเป็นว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นักแสดงสาวกลับได้รับใบแจ้งหนี้กับบริษัท จึงพยายามติดต่อหลายครั้งแต่ไม่ได้รับการตอบกลับ กระทั่งมีการโพสต์ภาพคู่ของทั้งคู่ออกไประหว่างที่ซีรีส์ของฝ่ายชายกำลังออนแอร์ ต่อมา Gold Medalist ได้ออกแถลงการว่าคำกล่าวอ้างของ YouTube ช่อง Howlab ไอ เอ็น ซี ที่เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริง และไม่มีมูลความจริงเลยพร้อมระบุว่า การอ้างว่าบริษัทและคิมซูฮยอนสมคบกันเพื่อคุกคามคิมแซนรวมถึงการคบหากันตั้งแต่เธออายุ สิบห้า ปี และการจัดการที่ไม่เหมาะสมกับผลที่ตามมาของการเมาแล้วขับของเธอเป็นเท็จ และไม่สามารถยอมรับได้ภายใต้สถานการณ์ใดๆ และกำลังพิจารณาที่จะดำเนินคดีทางกฎหมายที่รุนแรงที่สุดต่อ Howlab ไอ เอ็น ซี สำหรับการเผยแพร่ข้อมูลเท็จเหล่านี้ บริษัทเสียใจอย่างยิ่งต่อการจากไปของคิมแซนที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของสังกัด และขอแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียของเธออย่างไรก็ตามการเผยแพร่ข้อมูลเท็จดังกล่าว โดย Howlab ไอ เอ็น ซี สะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมของผู้ทำลายล้างไซเบอร์ ที่ทำให้ผู้แสดงสาวผู้ล่วงลับต้องเจ็บปวดอย่างมากในช่วงชีวิตของเธอการกระทำนี้ไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายให้บริษัท แต่ยังทำให้ผู้ล่วงลับเสื่อมเกียรติ จึงตอบสนองต่อเรื่องนี้ด้วยความจริงจังสูงสุด ทั้งยังขอร้องอย่างจริงจังว่าอย่าเผยแพร่ขยายความหรือผลิตซ้ำความเท็จที่ไม่มีมูลความจริงนี้อีก ขณะที่โลกออนไลน์ได้มีการขุดคลิปวิดีโอ การให้สัมภาษณ์ของคิมซูฮยอน ที่เคยบอกว่าอยากแต่งงานตอนอายุ สี่สิบเอ็ด ปี และฝ่ายหญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีมาแชร์ออกไปจำนวนมาก อย่างไรก็ตามในช่วงเย็นของวันนี้ Grosro Research Institute ได้ไลฟ์สดเปิดเผยภาพคู่ของทั้งคู่อีกภาพที่เป็นภาพดูใกล้ชิดกว่าภาพที่เคยเผยแพร่ออกมาก่อนหน้านี้อ้างว่าคิมแซนอายุ สิบหก ปีกำลังเรียนอยู่ช่วงมัธยม ทั้งยังมีหน้าจอของข้อความที่อ้างคิมแซนส่งถึงคิมซูฮยอนระบุว่า พี่คะฉันแซนเองนะฉันได้รับจดหมายว่า ฉันจะถูกฟ้องเขาบอกว่าจะให้เวลาฉันเยอะๆฉันเลยทำงานหนักเพื่อเตรียมตัวสำหรับการ comeback ฉันตั้งใจจะคืนเงินเป็นเปอร์เซ็นต์สำหรับแต่ละโปรเจกต์ที่ฉันได้รับฉันไม่ได้บอกว่า จะไม่คืนแต่ถ้าขอฉันคืนตอนนี้ เจ็ดร้อย ล้านวอนฉันทำไม่ได้จริงๆไม่ใช่ว่า ฉันไม่อยากจ่ายฉันแค่ทำไม่ได้จริงๆแต่จำเป็นต้องฟ้องร้องกัน จริงๆรอช่วยฉันหน่อยนะให้เวลาฉันหน่อย พร้อมกันนี้ยังอ้างว่าเบอร์โทรศัพท์ดังกล่าวที่อยู่ในหน้าแชทเป็นของคิมซูฮยอนถูกส่งไปในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ เพียงแค่ ห้า วันก่อนที่คิมแซนจะอัปโหลดรูปภาพคู่กับคิมซูฮยอนลงโซเชียลมีเดียของเธอไม่นานหลังจากนั้นต้นสังกัดของทั้งคู่ก็ออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวก่อนที่เรื่องดังกล่าวจะเงียบไป ทั้งนี้ช่องดังกล่าวยังบอกว่าการที่ครอบครัวออกมาเปิดเผยครั้งนี้ เพื่อเป็นการคืนเกียรติให้กับผู้เสียชีวิตแม่ของเธอบอกว่าเหตุผลที่ออกมาเล่าเรื่องของลูกสาว เพื่อกอบกู้ชื่อเสียงที่พังพินาศไปในพริบตาเพราะบทความเท็จไม่ใช่เพื่อการแสวงหาผลประโยชน์หรือสร้างความขัดแย้ง